คันนี้จัดเต็ม นะครับเต็มระบบ ในชุด สิบสอง นิ้ว Exad เสียงกลาง ก็เป็นของ Exad นะครับ เพิ่มเติมงานเปิดหน้าดอกคู่หน้านะครับสร้างความ คมชัดนะครับระยะไกล การเปิดหน้าดอกช่วยให้เสียง นั้นพุ่งได้ไกลขึ้นฟังแล้วโล่งขึ้นไพเราะขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรบดบัง เพิ่มเติม บลูทูธ Ks Sound ชลบุรีท่านใดใช้สาย เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อมือถืออยู่แล้วรู้สึกว่าเสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องสั่งบลูทูธแล้วครับ บลูทูธคุณภาพสูง Ks Sound ชลบุรี ห้าร้อยบาท เสียงรถท่านจะดีขึ้นทันทีเพียงแค่ท่าน จ่ายเงินเพียงแค่หลักร้อย เพิ่มเติมไฟขอบซับสวยงาม นะครับแล้วก็ switching คุณภาพสูง ไฟนิ่งมากๆเปิดกระแทกกันยาวๆไฟไม่มีหล่น เมื่อกี้เราปรับไปที่ สิบสี่จุดสี่ เปิดกระแทกกันแล้ว ไม่มีร่วงเลยหน่วยยังไม่ร่วงเลยนะครับ นะครับ หลักหลักจุดเนี่ยยังไม่ร่วงเลยนะครับ สิบสี่จุดสี่ เนี่ยร่วงสัก ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ก็ยังไม่ร่วงเลยครับความนิ่งของกระแสไฟของ Switching Ks Sound ชลบุรีวันนี้มีลูกค้าสั่งไปหลายตัวมากเลย บอกว่าใส่ใช้ Switching ตามท้องตลาดแล้ว ใช้ไม่ได้จริง ตัว หนึ่งพัน กว่าบาท คันนี้เพิ่มเติมแบตเตอรี่วีก้า แบตไฟแรง ค่า ซี ซี เอ สูงๆนะครับเหมาะกับเครื่องเสียงรถยนต์ที่ต้องการไฟเยอะๆนะครับได้แบตเตอรี่วีก้า ได้ switching Ks Sound ชลบุรี หายห่วง สองตัวนี้ไปซัดกันยาวๆไม่ต้องกลัวไฟหมด บลูทูธก็เข้าทาง เอ ยู เอ็กซ์ เลยนะครับสายก็ต่อจากหลัง pre มาเลย เข้าตรง pre ไปเลยเข้าตรง เอ ยู เอ็กซ์ pre ไปเลยนะครับ เนียบทุกจุดกับงานติดตั้งคุณภาพสูงจาก Ks sound ชลบุรีนะครับงานติดตั้งที่ มีมาตรฐานสูง ทุกจุด นะครับสนใจเครื่องเสียงคุณภาพอย่างแท้จริงต้อง Ks sound ชลบุรีเท่านั้น ไม่ได้ทำกันเล่นๆแต่นี่ทำอะไรกันทำเอาจริงเอาจังนะครับ ชิ้นงานทุกชิ้นนะครับตัดด้วยงาน ซี เอ็น ซี ใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบแล้วก็ตัดทั้งหมดไม่ได้ใช้มือคนมือคนเลย นะครับฉะนั้น คำว่าเบี้ยวเนี่ยไม่มีแน่นอนสำหรับงานติดตั้งของที่นี่ นะครับ คำว่าเบี้ยวคำว่าโบคำว่าไม่สนิทเนี่ยไม่มีแน่นอนสำหรับที่นี่ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บลูทูธไม่มีไฟในตัวนะครับต้องการไฟมาเลี้ยงนะครับสายดำแดงนี่คือสายไฟ นะครับ ดำนี่คือกราวแดงนี่คือไฟสวิตช์กุญแจ นะครับเส้นนี้ก็คือสาย เอ ยู เอ็กซ์ นั่นเอง หรือถ้าท่านใดไม่อยากที่จะไป ไปถอดไปอะไร บลูทูธตัวนี้สามารถใช้ไฟ ใช้ไฟจากสาย สายชาร์จมือถือที่เป็นตระกูล Android ได้นะครับเสียบช่องนี้ได้เลย สาย Android เสียบได้เลย ท่านใดรื้อคอนโซลไม่เป็นโอ้โหมันยุ่งยากจังเลย รื้อคอนโซลไม่เป็น ไม่อยากต่อสายด้วยกลัวช็อต นี่เลยนะครับต่อช่องนี้ เป็นสาย ยู เอส บี นะครับท่านก็ต่อ ยู เอส บี กับรถมาแล้วก็เข้าช่องนี้เลย ใช้ไฟเลี้ยงจาก ยู เอส บี ก็ได้ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงจาก จากสิบสองโวลต์ก็ได้นะครับ เพิ่มคุณภาพเสียงให้รถท่านเสียงดีขึ้นมาโดยทันทีทันใดเพียงแค่ ห้าร้อยบาท ใครใช้สวิตช์ใครใช้บลูทูธตามท้องตลาดแล้ว ใช้ไม่ได้จริง ตัวเจ็ดเป็นร้อยเป็นพันสองพันก็ยังใช้ไม่ได้ ทิ้งกันเป็นว่าเล่น ต้องตัวนี้เลยนะครับห้าร้อยบาทไม่ต้องจ่ายแพงขนาดนั้นนะครับห้าร้อยบาท จบไม่มีเจ็บ ซื้อซื้อของกับ Ks sound ชลบุรีหลับหูหลับตาซื้อได้เลยดีทุกตัว test แล้ว test อีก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  test แล้วก็ test อีก อะไรจะอุ่นใจเท่านี้นะครับไม่มีอีกแล้ว รับสัญญาณได้ไกลไหมก็ขึ้นอยู่กับมือถือของท่านนะครับ แล้วแต่มือถือมือถือบางคนก็รับสัญญาณดีมือถือบางคนก็รับสัญญาณไม่ดี นะครับ โดยประมาณเนี่ยสิบห้าเมตรถึงสี่สิบเมตร ลาบิลาบิประตูแป๊บนึง ไกลไหมอ่ะ เดินมาหน้าร้านแล้ว เสียงเพลงยังดังอยู่เลย นู่นแหละเดินไป เดินไปข้ามฝั่งถนนนู่นแหละนะครับ เสียงเพลงก็ยัง ยังชัดอยู่ ไม่ขาดไม่หาย ไปไงล่ะของแท้แน่นอนกว่าแน่นอนนะครับ
Like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. Ain't no we'll burn down the night. Coming
ใครใส่บลูทูธไปเจอปัญหามีเสียงกวนบอก Ks Sound ชลบุรีได้ เรามีกล่องกันกวน เป็นตัวกรองไฟนะครับใครใช้บลูทูธไปแล้วต่อแล้วรู้สึกว่าพี่กบมันมีเสียงกวนทำไง บอกได้ มีตัวกรองไฟให้ บวกอีกสองร้อยบาท ไม่มีจีไม่มีหอนไม่มีวีดไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าคันไหน ไม่มีเสียงกวนก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ สิบคันจะเจอสักคันหนึ่งที่มีเสียง เสียงจีเสียงอะไรพวกนี้นะครับสำหรับบลูทูธ สิบคันจะเจอสักคันหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเรามีเรามีเรามีตัวกันกวน เป็นตัวกรองไฟนะครับเสียงกวนมาจากไฟ ไฟที่มันไม่ราบเรียบนี่แหละนะครับมันมี ความไม่สมดุลกันระหว่าง ground กับไฟ นะครับก็เราก็จะมีกล่องกันกวนให้ คันนี้เป็นชุดโปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพัน ผิดไม่ใช่ชุดนี้ ชุดนี้ สามหมื่นหกพัน บาท นะครับสามารถแคปหน้าจอได้เลย เสาร์นี้จะเข้าไปเปลี่ยนแบตครับลูกพี่ได้เลยครับ ร้านนี้แหละครับร้านในฝันของครับ รถเก๋งเปิดรับคิวยังครับไม่ได้เปิดรับคิวเลย งานบิวช่องใส่ปรีราคาเท่าไหร่ครับ งานบิวเหรอ งานบิวไม่ได้ ไม่ได้คิดราคาเลยครับ สำหรับ dmax แบบนี้แถมฟรี บิวกันสวยๆ ไม่ได้เก็บตังค์นะครับ ใช้ของดี อย่าลืม ที่จะหางานติดตั้งดีๆ หาช่างดีๆเป็นคนทำ นะครับเลือกใช้ของดี งานติดตั้งก็ต้องดี หลายท่านพยายามที่จะใช้ของดีเพื่อที่จะไปโชว์เพื่อนฝูง แต่ไปเจอช่างที่ติดตั้งไม่ดี สุดท้ายท่านก็ได้ใช้ของดี แต่เสียงไม่ดี นะครับแล้วก็งานติดตั้งเละเทะพารถท่านช้ำ จะต้องมาลื้อออกลื้อเข้าลื้อออก แรกๆก็ถูก พอดีใจว่าร้านอื่นทำได้ถูกกว่า Ks sound ชลบุรี นะครับ ก็เลยไปติดตั้ง สุดท้ายแล้วได้งานไม่ดีมา หลายคันก็ ต้องพูดคำว่าอย่างนี้รู้งี้นะครับ รู้งี้มา ที่นี่ที่เดียวดีกว่า แพงอีกนิด นะครับ แต่อุ่นใจกว่าเยอะ แพงเพราะมาซื้อเสียง แพงเพราะมาซื้อคุณภาพงานติดตั้ง ไม่ใช่แพงเพราะงานติดตั้งชุยๆ แต่คิดราคาแพง ไม่ใช่ ทุกอย่างมีเหตุและผลของมันที่มันแพง นะครับทั้งเกรดของอุปกรณ์อื่นๆสายไฟ งานออกแบบตู้การ ประกอบตู้ด้วย คนหลายคนใช้ ซี เอ็น ซี ในการตัด ไม่ได้ใช้จิ๊กซอว์เดิน ใช้ ซี เอ็น ซี ใช้คอมพิวเตอร์หลายตัวในการควบคุมการออกแบบทั้งหมด กว่าจะได้ตู้หนึ่งใบ ขั้นตอนค่อนข้างเยอะ ความแม่นยำนั้นจะทำให้เราได้เสียงทุกคันนั้นเป็นเสียงเดียวกัน นะครับแล้วงานออกมานั้นเนียบที่สุด ฟอร์ดขยับเยอะไหมครับไม่เยอะนะครับ โดยรวมก็เราลองเทียบไปเลยสมมุติว่าเบาะเราอยู่แค่นี้ เราลองเทียบประมาณสี่นิ้วมืออย่างเงี้ยนะครับเทียบไปอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็จะรู้เลยว่ามันขยับเดินหน้ามาเท่าไหร่นะครับใช้เนี่ยครับนิ้วมืออย่างเงี้ยครับ เทียบอย่างนี้เลย นะครับเราก็จะรู้ได้เลยครับว่าเบาะนั้นขยับเดินหน้ามาเท่าไหร่โดยประมาณก็ เนี่ยครับนิ้วมือเรียงกันประมาณนี้ อย่างกับคันนี้ก็ เบาะเดิมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ